ศาลอาญาเนี่ยยกนะครับแล้ว
ครับ
แล้วคนที่ไปเป็นพยานสำคัญให้ทางคุณเอกชัยหงส์กังวานกับกับคนที่ไปล้อมรถขบวนพระที่นั่งซึ่งถ้าถ้าถ้าผมมองเนี่ยนะฮะการทุบรถการขว้างปาขวดน้ำหรือรองเท้านะตะโกนชูสามนิ้วอะไรเนี่ยนะครับแล้วล้อมอย่างเงี้ยนะครับผมถือว่าเป็นการประทุษร้ายนะครับแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเผอิญเนี่ยนะครับทางเขาอาศัยพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถซึ่งซึ่งเป็นส
อดีตก็เป็นผู้บังคับการกองปราบ
เป็นอดีตผู้บังคับการกองปราบแล้วก็
เป็นในสมัยไหน
ไม่ทราบนะ
เดี๋ยวจะไปเช็คประวัติดูหน่อย
นะแต่ว่าบอกว่านะเคยถวายอารักขานะครับแล้วก็แล้วก็บอกว่าอะไรฮะก็เป็นสสเขาเรียกบัญชีรายชื่อของก้าวไกลนะเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ
นั่น ของก้าวไกลบัญชีรายชื่อของก้าวไกล ก็เหมือนรู้เรื่องเคยเป็นผู้การกองปราบก็เอาช่องว่างพวกนี้มาช่วยพวกนี้อ่า
อ่า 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 ก็ก็บอกว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยไม่ได้เคลียร์ทางเสด็จก่อนปกติต้องเคลียร์ทางเสด็จไม่ให้มีไม่ให้มีคนอยู่เลยนะแล้วก็ตำรวจไม่ประกาศเส้นทางเสด็จทำให้ประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นเส้นทางเสด็จประชาชนก็เลยมาขวางได้เพราะฉะนั้นเป็นความบกพร่องของ
จะไม่รู้ไงว่าเสด็จเวลาขบวนมามันเห็นชัดและกระจกใสแจ๋ว
เจ้าเจ้าหน้าที่ ก็ ก็ ก็นั่นแหละฮะแต่ว่าก็บอกว่าเนี่ยเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขา
เออ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่เป็นความผิดของประชาชนแต่จริงๆคือเจ้าหน้าที่ตำรวจบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ผมเนี่ยเรียนตามตรงนะครับว่าคือคือประชาชนเนี่ยก็
ฮะ
<sighs> ไม่รู้จะเอ่ยคำว่ายังไงดีนะคือเอาเป็นว่าเจ้านายท่านก็รับรู้ว่าประชาชนเนี่ยนะครับอยากจะได้อะไรฮะขบวนเสด็จที่สั้นลงนะครับท่านก็พระทัยดีนะไม่ไม่อยากให้กั้นนานๆ
ไม่ไม่ไม่นี่ผม
นะฮะ
ผมแย้งอาจารย์ ประชาชนเนี่ยนะทั่วไปไม่มีใครคิดอะไรอ่ะมีไอ้พวกโทษนะไอ้พวกหาเนี้ยที่พยายามจะปั่นเรื่องขึ้นอ่ะ
อ่า อืม
เพียงแต่พอเป็นแบบนี้ที่เราพูดกันมาตลอดเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับปรับตัวตลอดเวลา
ปรับตัวท่านปรับพระองค์
เพื่อที่จะ
ใช่
ให้เข้ากับยุคสมัยและสอดคล้องกับสังคมอ่า
อ่า อ่าไอ้ไอ้ที่ตำรวจไม่กั้นยาวๆเนี่ยนะครับถามว่าตำรวจอยากกั้นยาวๆไหม
อ่า ครับ
ตำรวจที่ถวายอารักขาเนี่ยอยากกั้นและเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะได้
ปลอดภัย
ปลอดภัยทำหน้าที่ง่ายขึ้นนะคือคือผม
นะ ครับ ครับ
ผมก็ก็ คุ้นเคยกับตำรวจก็รู้ว่าเขาทำงานไม่ง่ายนะพี่บางที
ครับ ครับ เข้าใจ
บางทีประชาชนก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน
ครับ
คือผมก็ด่าตำรวจนะฮะในเรื่องที่มันไม่ถูกแต่บางเรื่องผมก็รู้ว่าเขาเต็มที่แล้วนะครับ
ครับครับ
คราวนี้ เจ้านายท่านก็พยายามไม่กั้นให้น้อยที่สุดปิดให้สั้นที่สุด
ครับ
หรือกระทั่ง ให้ให้รถวิ่งไปกับขบวนนะครับ
ใช่ครับ
นะคราวนี้พอเป็นอย่างนี้นะครับ คำคำ คำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่า ศาลท่าน อาจจะไม่เข้าใจ โลกมีประสบการณ์ในชีวิต
ครับ
น้อยไปสักนิดหนึ่งท่าน
หรือหรือพยานฝั่งนี้อาจารย์เป็นพยานด้วยหรือเปล่า
ไม่คดีนี้ผมไม่ได้เป็นพยาน
นี่นี่ไง
นะ
มันอยู่ที่พยานฝั่งโจทก์ด้วยอ่า
อ่าอ่าอยู่พยานฝั่งโจทก์ด้วยผมเข้าใจนะคือคือเผอิญฝั่งฝั่งคุณเอกชัยเนี่ยได้ได้พยานที่มีน้ำหนักในแง่ที่เรียกว่าเป็นผ
ใช่คุณสุพิสารเนี่ยอ่า
คุณสุพิศาลเป็นผบกองปราบนะครับแต่แต่ว่า
อ่า
เอาละจะยกก็ไม่ว่าแต่ว่าคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เอาถวายอารักขาเนี่ยทำงานยากมาก
ครับ ถ้ามันลำบาก
มากเลยเช่นเอ่อเอ่อ ก็จะต้องกั้นแบบเต็มที่
ครับ
ปิดก่อนยาวๆแล้วก็ไม่ให้คน
ฮะ
มาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับกั้นประชาชนก็จะกลายเป็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ห่างเหินกับประชาชนอีก
ครับ หรือไปทำให้ประชาชนเดือดร้อนตามที่ไอ้พวกนี้มันกล่าวหาอีกอ่า
หรือ ทำให้ประชา อ่า ใช่ใช่แล้วแล้วคราวนี้เนี่ย อันหนึ่งที่ผมค่อนข้าง ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยศาลก็คือว่าต้องประกาศให้ทราบเส้นทางเสด็จล่วงหน้าเพื่อให้ประชาชนรู้นะครับ
แต่ผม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 อย่างนี้ไม่
อ่า อ่า
อาจารย์ไม่กลัวนะเขาจะละเมิดอำนาจศาลไหม
เอ่อผมไม่กลัวคือการวิจารณ์คำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาศาลโดยหลักวิชาการเนี่ยทำได้นะครับเป็นเป็นเสรีภาพในการแสดงความเห็นตราบใดที่เราไม่ได้หมิ่นศาล
อ๋อ อ่ะไม่เห็นด้วยเพราะเพราะ
ไม่เห็นด้วยก็คือว่า มันเอ่อ มันจะทำให้เกิดการดักยิงได้เพราะว่าเอ่อถ้าประกาศล่วงหน้าว่าจะไปไหนหมดเนี่ยนะครับเส้นทางเสด็จไปที่ไหนเนี่ยคนที่ไม่ประสงค์ดีก็ก็รู้แล้วก็เตรียมไปดักรอนะครับ
อันนี้ศาลโลกสวยมากอันนี้ผมวิจารณ์ด้วยนะถ้าอาจารย์บอกคือโลกสวยจริงๆครับ เอ่อศาลอาจจะไม่ได้ดูหนังฝรั่งแบบประเภท sniper ประเภทนึกออกไหม
อ่า
จารกรรมที่ยิงทีหนึ่งเป็น
อ่า
เกือบ
อ่า
พันหลา
อ่า
เออ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ก็คิดว่าคือ
คือประกาศไม่ได้เออนี่ผมเรียนจริงๆไปประกาศโอ้โหมันมัน
อ่า อืม คือคือศาลท่าน
มันจะเรียกถวายความปลอดภัยเลย
ท่านอาจจะเรียนหนังสือเก่งนะแล้วท่านก็ จบนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมแล้วก็จบเนติบัณฑิตไทยแล้วท่านก็ไปเรียนจบ
อ่า
นิติศาสตร์จากเมืองนอกมาก็มาสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นนะนะคราวนี้ท่านก็อายุถึงเก่งเรียนหนังสือเก่งแต่ว่า
ครับ ครับ
ท่านไม่เคย กินเหล้าเลยท่านไม่เคยรู้วิถีของคนเป็นนักเลงเลยเนี่ยคราวนี้ความเข้าใจในโลกและชีวิตเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ
สำหรับคนเป็นผู้พิพากษาเนี่ยผมว่าสำคัญเพราะว่า
ครับ
ถ้าวินิจฉัยแบบไร้เดียงสาโดยที่ไม่เข้าใจว่าวิถีของคนที่เป็นโจรคนที่จะประสงค์ร้ายเนี่ยนะครับจะทำยังไงเนี่ยคำวินิจฉัยมันก็จะออกมาบอกว่าเนี่ยไม่ประกาศก่อนไม่นู่นไม่นี่นะคนทำงานจริงๆที่ทำเรื่องความปลอดภัยนะที่เขาเคยเจ้าพ่อรู้จักมือปืนเจ้าพ่อเขาก็เขาก็รู้ตอนนี้ศาลท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักมือปืนมาก่อน
โอ้โห ครับ คืออย่าคิดว่าอย่าคิดว่า จะไม่สามารถเกิดเหตุอันนี้ได้นะครับ
ถูก ถูกถูก
ผมเรียนเลยนะครับ ว่า ข้อมูลหลักฐานที่ผมมีเนี่ยนะครับไอ้ขบวนการนี้ที่พูดว่าใครอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะ มันมีที่อยู่เบื้องหลังยิ่งไปกว่านั้นอีกคือ มหาอำนาจ คือ สหรัฐอเมริกาที่เวลามีงานมีการแล้วก็เชิญเนี่ยพวกนี้ไปสุมหัวกัน วันนี้นะครับสหรัฐอเมริกาต้องการมากในเชิงยุทธศาสตร์โลกที่จะเข้ามายึดครอง ประเทศไทยผ่านรัฐบาลที่ตัวเองสั่งการได้เหมือนที่ไปยึดครองฟิลิปปินส์อาจารย์เห็นไหมดูเตเต้บอกเลยฐานทัพสี่แห่ง กูไม่ให้มึงหรอกกูทำศูนย์การค้ากูจะรบกับจีนทำไมนะค้าขายกับจีนเสียเปรียบเล็กน้อยแต่ได้ตังมารบกับจีนซื้ออาวุธมึง ล้อมดูเตเต้ เอา
อ่า
ลูกมาโกสมา
จะได้ตั้งฐานทัพ
วันนี้ วันนี้ฐานทัพสี่แห่งลูกมาโกสได้ตั้งหมดแล้ว
อ่าใช่ก็ตั้งฐานทัพอเมริกัน
แล้ว จะรบกับจีน
อือฮึ
เมืองไทยก็พยายามแบบเดียวกันเพราะนั้นเนี่ย ทางฝั่งโน้นเนี่ยเขาคิดอยู่ว่าตัวที่เป็นขัดขวางเนี่ยคือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เรากับจีนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ชิดสนิทสนมดูสิธนาธรพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชม
อ่ะ
โอ้โหด่าจีนมึงเป็นฝ่ายซ้ายยังไงเขาพาคนยากคนจนนะจากลำบากนะจนวันนี้คนพันสี่ร้อยล้านก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอิสหรัฐอเมริกาจะตายโหงตายหาย่ำแย่โอ้โหเป็นพ่อเป็นเทวดาเลย
อืม
อันนี้นี่นี่ขยายความขั้นอาจารย์หน่อยเชิญต่อครับ
คราวนี้คราวนี้พอเจ้านายท่านพระทัยดีนะครับ
ครับ
อย่างอย่างรถขึ้นทางด่วนท่านก็ไม่กันท่านก็ให้ประชาชน
ครับ
ไปได้ด้วยนะ
ครับ
ก็ก็เกิดเหตุการณ์ขับเบียดขบวน
อ่า
ซึ่งเกิดอุบัติเหตุอันตรายได้ถามว่าอย่างเงี้ยนะครับพอพอถ้าศาลท่านวินิจฉัยแบบไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ในแง่อย่างเงี้ยนะก็จะกลายเป็นว่าอ๋อตำรวจบกพร่องไม่กั้นเอง
อ่า
อ่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยก็ก็จะใช้ยาก
ครับ ครับ
นะแล้วแล้วน้องตำรวจยศสิบตำรวจเอกคนนั้นเนี่ยนะครับก็ ก็กั้นไว้ก่อนก็เลยไม่เกิดการประทุษร้าย
ครับ
นะผมก็เลยมองว่าไอ้หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยนะ เห็นแหละว่าเจตนา ประสงค์ร้ายแหละแต่ว่ายังไม่ทันเกิดเหตุนะคราวนี้คดีอาญามันก็แหมยกเหตุแห่งความสงสัยเอาไว้ก่อนเป็นประโยชน์จำเลยนะครับแต่ถามว่า
ให้เป็นประโยชน์แก่จำเล ย
บ้านเมืองจะอยู่อย่างนี้ต่อใช่ไหม นะแล้ว แล้วจะให้ใช้กฎหมู่ใช่ไหมถ้ากฎหมายเนี่ย
ใช่ไม่ได้
ดูดูแลไม่ถึงใช้ไม่ได้นะจะเอาเจ้านายพระทัยดีหรือจะเอาแบบเจ้าพ่อ
อ่า
ลองลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็น สหรัฐอเมริกาแล้วเป็นรถของ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะแล้ว
เข้ามาแบบนี้
เข้ามาแบบนี้
จะโดนอะไร
ลองลองจินตนาการว่าจะโดนอะไร ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะฮะนะนี่นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์มันเป็นเรื่องที่ เนี่ยนะครับพอเอาละ นะระดับระดับง่ายสุดก็คือเรื่องการขับรถเข้าไปเบียดจะเกิดการประทุษร้ายหรืออะไรเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็คงจะแก้แบบนี้แล้วผมคิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าตำรวจฟ้องว่าทานตะวันพยายามก่อเหตุอาญาหนึ่งหนึ่งศูนย์นะพยานของคุณทานตะวันจะเป็นคุณสุพิศาลภักดีนฤนาถเหมือนเดิมเลย
อ่า
แล้วทีนี้ก็จะบอกว่าตำรวจบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่อีกเหมือนเดิม
อ่า อ่า
นะอันเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีสังคมควรจะเห็นใจตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการถวายอารักขาไหมหรือในมุมกลับกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่จำเป็นคือ ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่ถวายอารักขาเนี่ยมีอำนาจหน้า
อำนาจทางกฎหมายอืม
ทางกฎหมายมากขึ้นนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ
อ้าวแล้วทุกวันไม่
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีคืออย่างนี้
จริงป่ะอาจารย์
เจงใจเย็นๆอันนี้ผมผมจะชี้ให้ดูซึ่งท่านอาจารย์คมสันท่าน ก็ก็ได้คุยกันกับผมนะครับเนี่ย คือ คือ ตัวร่างที่เป็นร่างหลักของการถวายความปลอดภัยเนี่ยใช้พระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย สองพันห้าร้อยหกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทวนแบบนี้ก่อนผมเทียนทวนท่านผู้ชมแบบนี้ก่อน ว่าที่ผมถามอาจารย์ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยจะรบกวนอาจารย์เนี่ยพูดถึงพรบถวายความปลอดภัยก่อน
ครับ
ว่ามันมีจุดอ่อนจุดอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงทำไม่ได้
อ่าอ่า ครับ ครับ
อ่ะเอาเอาเอาฉบับหลักก่อนเดี๋ยวก่อนที่มาฉบับร่างของ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ของท่านอาจารย์คมสันเนี่ย
คือ
อ่ะ
ครับหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของพระบรมวงศานุวงศ์และพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับคือหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ซึ่งตั้งขึ้น ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบห้า นะฮะเป็นเป็นหน่วยราชการในพระองค์หน่วยหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องประสานกับทหารตำรวจและการข่าวสันติบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับคราวนี้วิธีปฏิบัติเนี่ยนะครับก็ก็อาศัยพรบการถวายความปลอดภัย
ครับ ครับ
สองห้าหกศูนย์นะครับ
ครับ
แต่พรบ ความปลอดภัย สองห้าหกศูนย์ เนี่ยบอกอย่างที่หนึ่งก็คือว่า หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการถวายความปลอดภัยแล้วก็สามารถประสานงานบังคับบัญชาหน่วยงานความมั่นคงเช่นตำรวจทหารการข่าวทั้งหมดได้
อ่ะ ผมเตรียมเอกสารมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพด้วย
ครับ นะ
คือกฎหมายที่ท่านอาจารย์อานนท์ยกมาเนี่ยครับเรียกว่าพระราชบัญญัติถวายความปลอดภัยสองห้าหกศูนย์ออกในสมัย ท่านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ
อ่ะ
มันมีอยู่เก้ามาตราเอง
มีอยู่แค่เก้ามาตรานะครับ
นะเก้ามาตรานะก็เอาหลักการอันแรกถวายความปลอดภัยเนี่ยนะครับ พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ระดับพระองค์เจ้าขึ้นไป นะนี่นี่นี่สาระสำคัญ
สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะครับก็คือ
ครับ
ต้องถวายความปลอดภัยพระราชอาคันตุกะด้วย
อ่าอ่า
นะแขกแขกของพระเจ้าแผ่นดินแขกของของ
อ่า
สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ฮะ
หน่วยงานทหารเนี่ยโอ้โอ้พี่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะเพราะว่าสมมติว่าประมุขต่างประเทศมานะครับสมเด็จพระสันตะปาปามาแล้วแล้วเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีหน้าจะไปอยู่ที่ไหน
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะก็เป็นเรื่องสำคัญไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
คราวนี้ตัวพรบเนี่ยนะครับก็เขียนหนึ่งก็คืออำนาจหน้าที่การประสานงานนะการสั่งราชการเสร็จแล้วก็บอกในมาตราเจ็ดบอกว่าให้ออกระเบียบนะฮะในการถวายความปลอดภัยนะครับ
ครับ ให้ราชเลขานุการให้ท่านราช
ให้ นะให้ท่านราชเป็นเป็นคนออกระเบียบ
ครับ
นะ แล้วก็ข้อแปดมาตรามาตราแปดบอกว่าถ้าระเบียบยังไม่ออกเนี่ยให้ใช้ระเบียบเก่าไปก่อน
ครับ
นะก็ตอนนี้ที่ระเบียบที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นระเบียบกรมราชองครักษ์ซึ่งกรมราชองครักษ์เนี่ยถูกผนวกเข้าไปอยู่ในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์แล้ว
ครับ
นะแต่ระเบียบกรมราชองครักษ์ ปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็เขียนไว้โดยละเอียดว่าถ้าจะเสด็จพระราชดำเนินทางบก ทางรถยนต์ทางน้ำทางรถไฟทางเครื่องบิน
ต้องทำยังไง
ต้องทำยังไงบ้างมีโปรโตคอลอะไรบ้าง
ครับ
นะสันติบาลต้องหาข่าวนะครับต้องประสานตำรวจกับทหารในพื้นที่
ต้องเขียนไว้ชัดเจนเลยนะ
เขียนเขียนไว้หมดครับเขียนไว้หมดอย่างอย่างการเสด็จพระราชดำเนินทางรถยนต์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
อ่า
เป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโดยตรงอันนี้เขียนไว้ในมาตราสิบในข้อสิบเก้าของระเบียบกรมราชองครักษ์นะฮะ
อ่า ครับ
มันก็อย่างเหตุการณ์ ที่ ไปปาด เข้าไปแทรกขบวนเสด็จหรือบีบแตรไล่ขบวนเสด็จเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ก็เป็นหน้าที่ของพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชน
ครับ
นะอย่างชัดเจนตามระเบียบกรมราชองครักษ์สองห้าห้าเจ็ดนะครับ
แต่กฎหมายที่เขียนแบบนี้อาจารย์
นะ แต่ปัญหาคือ
เออ
กฎหมายบอก อำนาจหน้าที่บอกวิธีการกำหนดคนรับผิดชอบแต่
แต่
ไม่มีบทลงโทษใดๆเลยไม่มีระวางโทษ
คือคือลงโทษได้กับข้าราชการในแง่ทางวินัย
ใช่
ทำหรือไม่ทำแต่ถ้าใครมาทำอะไร
ใช่ ทำอะไรไม่ได้ต้องไปใช้ต้องไปใช้ประมวลกฎหมายอาญาอย่างเดียว
ทำอะไรไม่ได้ อ่า
อ่าคราวนี้
แทนที่จะสมบูรณ์อยู่ในฉบับเดียว
อืม ใช่
อ่าทีนี้อันนี้ทวนนะที่มาที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์นนท์พูดเนี่ยก็คืออาจารย์คมสัน
อืม
นามสกุล
โพคง
โพพง โพคง
อืม
อ่าถ้าอาจารย์คมสันโพคงเนี่ย ก็เลยไปยกร่างมา
คือท่านอาจารย์คมสันก็เป็นมือกฎหมายชั้นชั้นยอดนะครับท่านก็ยกร่างท่านท่านมองเห็นจุดบอดของ
ครับผม อ่า
ของพรบถวายความปลอดภัยเดิมซึ่ง
ครับ
คล้ายๆเอาตรงๆนะฮะ
ฮะ
ตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขาความปลอดภัยเนี่ยเป็นเสือกระดาษ
อ่าอ่าอ่า
อ่า นะ ผมใช้คำแรงนิดนึงนะครับ
โอ้โหอาจารย์ในสุภาพจริงๆนะ
ครับ คราวนี้คือ คือถามว่าให้เจ้าหน้าที่ที่ถวายอารักขา ประมุขของชาติไทยและประมุขของชาติอื่นที่เป็นพระราชอาคันตุกะแล้วก็
อืม
พระบรมวงศานุวงศ์เป็นเสือกระดาษเนี่ย มันก็ มันก็เป็น
อ่ะ
เป็นความสุ่มเสี่ยงอย่าง
ของประเทศหรือเออ
ของประเทศเลยแหละอ่าเป็นเป็นปัญหาต่อ ความมั่นคงของรัฐาธิปัตย์
และในฐานะนักกฎหมายเล็กๆกระจอกกระจอกคนนะ การที่เวลา ต้องกฎหมายหลายฉบับมาเชื่อมโยงมันจะมีช่องว่าง มันไม่เหมือนกับมาอยู่ในที่เดียวกัน
อ่า
ทีนี้อาจารย์คมสันเนี่ยท่านจะให้แก้ยังไง
อ่า คืออย่างเคสที่เอกชัยไปล้อมขบวนก็ต้องไปอาศัยปอาญา
ใช่ครับ
ร้อยสิบใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งปอาญาก็ก็ยากแล้วก็บทบัญญัติไอ้ฝืนเอ่อ เอ่อฝืนการ
เวลาวินิจฉัยข้อเท็จจริงอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอืมอ่า
อ่า มันมันจะอีกแบบหนึ่งซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวกับองค์รัฐาธิปัตย์หรือความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยนะครับมันควรจะ
ครับ แยกออกมา
แยกออกมาให้ชัดเจนนะครับให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจสิ่งที่ท่านอาจารย์คมฉันเพิ่มเติมก็คือไปเพิ่มเติมในมาตราเจ็ดนะมาตราเจ็ดเดิมบอกว่าออกแค่ระเบียบอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ระเบียบในการปฏิบัติกับบอกว่าใครเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่อะไร
ครับ
สิ่งที่ท่านอาจารย์คมสันเติมไปเป็นมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ทับสอง และ เจ็ดทับสาม เนี่ย
ว่ายังไงบ้างครับว่ายังไง
มาตรา เจ็ดทับหนึ่ง นั้นบอกว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ส่วนราชการในพระองค์หรือหน่วยงานของรัฐกำหนด โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพขององค์พระมหากษัตริย์จริงๆอันนี้คือล้อจาก อาญาหนึ่งร้อยสิบนะฮะชัดเจนเลยนะครับพระราชินีพระราชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือผู้แทนพระองค์ซึ่งเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าเป็นต้นไปตอนนี้ชั้นพระองค์เจ้าก็มีสามพระองค์นะครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
พระองค์เจ้าสมสวลีนะครับนะกรมหมื่นสุทธนารีราชนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์กับพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณนะถ้าเป็นถ้าเป็นผู้แทนพระองค์
ครับ ครับ อ่า
อันนี้คือ เท่ากับเวลาที่เป็นผู้แทนพระองค์
เวลาไปธรรมดาก็ไม่เป็นไร
ก็อีกอีกอีกมาตราหนึ่ง
อ่าไปส่วนพระองค์อ่าอ่าอ่า
ใช่นะ นะต้องระวังโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน
นั่น
นะคือกฎหมายเนี่ยนะครับมันมีสองอย่างคือเอาไว้ลงโทษกับเอาไว้ป้องปราม
อ่า
นะครับคราวนี้อันนี้นะครับก็คือฝ่าฝืนมาตรการมาตรการนี้ก็ออกโดยมาตราเจ็ดระเบียบกรมราชองครักษ์นี่แหละนะฮะ
ครับ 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 ครับ
นะแล้วก็ปกติเสด็จที่ไหนเนี่ยนะครับคนที่มีหน้าที่ในระเบียบกรมราชองครักษ์
ก็จะทำตามระเบียบไป
ก็มีมาตรการออกมามีเส้นทางเสด็จมี
ครับ
จะใช้ตำรวจทหารกี่คนก็ว่าไปนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ล้อมาจากประมวลอาญามาตราสิบนะครับ
ครับ ครับอ่ะถัดมา
ถัดมาก็บอกว่าถ้ากระทำตามวรรคหนึ่งแต่กระทำกับพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปนะครับหรือคนที่เป็นพระราชอาคันตุกะนะครับต้องระวังโทษไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทที่อาจารย์คมสันเขียนสองวรรคก็คือวรรคหนึ่งทำหน้าที่แทนพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่ทำหน้าที่แทนพระเจ้าอยู่หัวในฐานะผู้แทนพระองค์โทษจะหนักกว่า
โทษหนัก ครับ
นะครับเพราะเป็นมาตรา เจ็ดทับสอง เนี่ยเป็นการกระทำโดยประมาท
ครับ ครับ
อ่ะกระทำโดยประมาทเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเนี่ยนะครับโทษมันจะเบากว่า
ครับ
นะซึ่งถามว่ามันเคยเกิดขึ้นไหมนะครับผมจำได้ว่าในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับมีคนที่เขา แบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะสติขาดไปขับรถฝ่าไฟแดงไปชนกับขบวนรถพระที่นั่ง
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแล้วพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็
ครับ
ก็หยุดรถแล้วก็ก็ไม่เอาโทษเลยนะ
ครับ
นะคราวนี้ท่านอาจารย์คมสันก็เขียนมาตรา เจ็ดทับสอง ในเรื่องของกระทำโดยประมาทไว้อย่างนี้นะครับผู้ดำผู้ใดกระทำโดยประมาทฝ่าฝืนมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ส่วนราชการในพระองค์หรือหน่วยงานของรัฐกำหนดอันนี้รวมสตชแล้วนะ
ครับ อ่า
รวมกองทัพแล้วนะ
อ่า อ่า
นะนะโดยประการที่น่าจะโดยประการที่น่าจะคำว่าโดยประการที่น่าจะเนี่ย
โดยสีคาด คาดว่าจะเป็นไปอ่า
อ่า อ่า ซึ่งซึ่งมันจะต่างกับปอาญาแล้วเพราะปอาญาบอกว่า
ครับ ต้องชัดเจน
ต้องชัดเจนนะครับแต่เนี้ยโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพขององค์พระมหากษัตริย์พระราชินีและพระราชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือผู้แทนพระองค์ซึ่งเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป
ครับ ครับ
ต้องระวางโทษไม่เกินสามปีอันนี้คือกระทำโดยประมาท
ห้า ห้า
นะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถ้าถ้าไม่ได้เป็นผู้แทนพระองค์นะเป็นพระราชคันตุกะนะเป็นวรรคสองบอกว่าไม่เกินหนึ่งปีนะครับแล้ววรรคสามที่สำคัญเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการสะท้อนพระราชจริยวัตรนะครับถือว่ากระทำโดยประมาทเนี่ยนะก็บอกว่า
ครับ
ผู้ใดกระทำผิดตามวรรคหนึ่งนะครับหากรู้สำนึกในการกระทำและทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้อภัยต่อการกระทำความผิดนั้น
เอา
ให้ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษในการกระทำผิดคือท่านอาจารย์คมสันเนี่ยท่าน
อ๋อ โอ้
ท่านเขียนแบบรอบคอบ
สุดยอดว่ะอ่า อ่าอ่า
มากนะ
อ่าอ่า อ่า
อันนี้ต้องชมนะว่าท่านอาจารย์คมสันเนี่ยเป็นคน
ครับ
รอบคอบแล้วก็คงรู้พระราชจริยวัตรว่า
ครับผม
ถ้าถ้า
ครับ
ถ้ากระทำโดยประมาทแต่ว่า สำนึกว่าผิดแล้วก็เนี่ยนะครับพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยให้ให้อภัย
ครับ
นะทุกอย่างก็ก็ไม่มีโทษเลย
ครับผม
วันนี้ยาวหน่อยเนาะท่านผู้ชมทนกับเรานิดนึงนะครับนะ
ไม่ไม่ใช่ทนอาจารย์วันนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยทั้ง
อ่า
ความรู้และก็แง่มุมที่ ท่านผู้ชมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ดูแล้วนะแชร์ ไปให้คนอื่นดูด้วยได้รู้เรื่องครับเชิญอาจารย์
ครับ คราวนี้ท่านอาจารย์คมสันเนี่ยก็เขียนมาตรา เจ็ดทับสาม บอกว่าผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่
ครับ
คือปกติเนี่ยการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมันโทษเบามาก
ครับ
นะอย่างอย่างที่ทานตะวันทำเนี่ยนะครับทั้งฝ่าฝืนคำสั่งทั้งดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ ทานตะวันเนี่ย แต่แต่ตอนที่ผมไปบชนเจ้าหน้าที่บอกอันนั้นพวกผมทำเองได้นะมันมันเด็กมันตะโกนคำว่า
อ่า
อวัยวะเพศชาย
ซึ่งซึ่งเวลามาแถลงก็บอกว่าไม่ได้พูดคำหยาบนะ
โอ้ในในวิดีโอมันชัดนะนะครับเนี่ยคราวนี้ก็คำสั่งฝ่าฝืนปฏิบัติเจ้าหน้าที่ธรรมดากับเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ถวายความปลอดภัยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ ครับ
มันควรจะต้องต่างกัน
อ่า
ซึ่ง ซึ่งท่านจันทร์คมสันก็เขียนว่าผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในการถวายความปลอดภัย
ถวายความ ครับ
ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ส่วนราชการในพระองค์หรือหน่วยงานของรัฐกำหนดโดยไม่มีเหตุอันควรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
อ่า
นะอันนี้มันก็จะมากกว่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ธรรมดาทั่วๆไปนะครับซึ่ง
ทั่วทั่วไป ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นทั้งการป้องปรามแล้วก็เป็นการ อะไรฮะลงโทษคนที่ไม่ปฏิบัติตามแล้วก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารทั้งหมดที่ถวายอารักขาเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะเจ้านายไทยแต่หมายถึงประมุขต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
นะทำหน้าที่โดยมีอำนาจหน้าที่จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะเกิดความมั่นคงของของรัฐมากขึ้นนะครับ
คำถาม
ครับ
แล้วอาจารย์คมสันร่างมา แล้วจะทำให้มันเป็นกฎหมายจริงอ่ะ
อ่ะก็ก็ต้องหนึ่งอาจจะเช่นประชาชนเนี่ยอ่า
ผมผมว่าอย่างนี้ก่อนได้ไหมพูดฝากไหมนายก
รวม
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับ นะท่านกำลังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ไปเป็นผลงานหน่อยนะครับผลงานไม่ต้องทำตาม ที่ท่านอาจารย์นนท์พูดมาหรอกเชิญอาจารย์คมสันเชิญอาจารย์นนท์ไปให้คำปรึกษาแล้วไปทำให้ออกมาเป็นผลงานรัฐบาลเลยเพราะถ้าท่านไม่ทำ ทางออกต้องทำยังไง
มันก็จะกลายเป็นกฎหมู่ คือกฎหมายนะครับ ไม่มีอำนาจลงโทษ กฎหมู่จะลงโทษแทน
อ่า
นะเราเราไม่อยากให้บ้านเมืองไปสู่ภาวะกฎหมู่นะนะ
เดี๋ยวก่อนจะไปกฎหมู่เนี่ยผมถามว่าถ้ารัฐบาลไม่ออกเนี่ยอาจารย์จะเป็นหัวหอกมายื่น
อ่ะ
แก้ไหมรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยนะ
โทษโทษนะ
ให้ อำนาจประชาชนนะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้
อ่ะ อันเนี้ย
ถ้ารัฐบาลไม่ทำอาจารย์จะทำไหม
ถ้ารัฐบาลไม่ทำผมก็พร้อมจะนำประชาชนนะครับ
นี่ นี่
นะเอ่อลงชื่อนะครับหมื่นคนขึ้นไปเพื่อเพื่อเสนอกฎหมายนี้นะครับ
ครับ เสนอร่างกฎหมายของท่านอาจารย์คมสันเนี่ยนะ
นะแต่แต่ผมพูดตรงๆนะครับเอ่อคนที่มีอำนาจหน้าที่อยู่ในสภา
ครับ ครับ
นะจะเป็นสสนะครับ
ครับ
นะหรือว่าเป็นข้าราชการนะครับเช่น
ครับ
ผมขออนุญาตรบกวนฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ฮะ
ซึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่หลักเลยนะครับการถวายอารักขาเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของตำรวจนะเป็นงานพลเรือนก่อนเขาใช้ทหารทีหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ท่านผบตรนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับถ้าท่านอยากจะปรับอะไรนะครับผมกับอาจารย์คมสันยินดีไปช่วยนะ
แต่เวลาเสนอมันต้องมันต้องเสนอ ในนามพรรคการเมืองหรือในนามคณะรัฐมนตรีหรือในนามประชาชน
หรือกระทั่งหน่วยราชการเสนอก็ก็เป็นไปได้นะครับ
ฮะ แต่ก็ต้องผ่านไปไหมเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยให้สามส่วนนี้
ก็ต้องผ่านเป็น ครับ
หน่วยราชการหมายความว่าตำรวจจะทำก็ต้องไปเสนอ
อืมอืม
กับ นายกรัฐมนตรี
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งก็ออกเป็นพรบฉบับหนึ่งไม่ได้ยากอะไรนะครับผมผมคิดว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้การถวายอารักขามี แหมใช้
ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วต้องถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วอืม
ถือเป็นเรื่องใหญ่และณวันนี้มีจุด ถ้าผมใช้คำนี้มันก็จะกระเทือนคนนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
มีจุดบกพร่อง
อ่า
อันนี้อันนี้ก็อย่าโกรธนะถ้าผมพูดตรงๆอย่างนี้ผมคิดว่าการถวายอารักขาความปลอดภัยณวันนี้มีจุดบกพร่องถึงได้เกิดเหตุพยายามจะปาดเข้าขบวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
มีความจำเป็นต้องต้องแก้กฎหมายนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับ กฎหมู่มันจะมาแทนนะครับ
ครับ